เที่ยวกับก๊อฟแม่ตลอดเลยเนาะปองดองกันแล้วว่า
ใช่ค่ะ
แม่กอบก็ได้มั้ง
งั้น
ค่ะ <chuckles>
ก๊อฟ
ก๊อปแม่แม่ก๊อปก๊อปแม่
แม่ขวัญ
อา ยังไง
ค่ะ
ปองดองแล้วเนาะ
ก็ค่ะ ก็ปีใหม่นี้ก็แบบมาเริ่มต้นอะไรดีๆ แล้วก็ไปกับเพื่อนคุณแม่ด้วยค่ะก็ไปไหว้เก้าจอมที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
อืม
ก็เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกที่ปกติอย่างคนทั่วไปเขาจะไปไหว้พระเก้าวัดกันใช่ไหมคะ แต่เราไปไหว้เก้าจอมก็ถือว่าเราไปไหว้ที่ต้องใช้ความตั้งใจและความศรัทธาจริงๆอะค่ะที่ต้องไหว้พระธาตุเก้าเก้าที่ในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสถานที่แต่ละที่ก็แบบอยู่ไกลกันแบบค่อนข้างจะมาก แล้วก็ได้ไปเห็นแบบศิลปวัฒนธรรมแบบจากลาวบ้างจากอะไรบ้างได้เรียนรู้แบบความรู้ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างหลายๆคนก็จับตามองว่าความสัมพันธ์มันเริ่มดีขึ้นแล้วตอนเนี้ยกับ
ขวัญจะได้เสียงดังหน่อยเนาะ
แม่ก็เรียก
ทั้งสองครอบครัว
สถานการณ์
พี่ก๊อฟว่าลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆความสัมพันธ์ของของของขวัญกับพี่ก๊อฟมันก็ครอบครัวจริงๆเราก็มีความรู้จักกันแน่นแฟ้นกันมาอยู่แล้วอะค่ะเพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างระยะเวลามันก็จะต้องมีแบบเออเดินซ้ายเดินขวามีฝนตกมีพายุมีลมพัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในเส้นทางเดิมที่
เออ
อืม
ที่ยังเออเป็นเส้นทางที่คงเส้นคงวายังแบบไม่ได้แยกจากกันไปไหน
อืม ตอนนี้ถือว่าคุณแม่แบบไฟเขียวเต็มที่แล้วป่ะคะสำหรับเรากับพี่กอล์ฟ
เรียกว่า
อืมก็ไม่มีอะไรอะค่ะคุณแม่ก็ให้กำลังใจให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม เห็นล่าสุดแม่บอกว่า เรื่องความรักให้เราเป็นคนเลือกอย่างเดียวเลย เขาไม่ยุ่งแล้ว
เออ
ค่ะใช่คือคุณแม่เขาก็ให้กำลังใจเราเขาก็เป็นคุณแม่ก็คือคุณแม่อะค่ะมีอะไรเขาก็เราก็ต้องฟังเลือกที่จะฟังคุณแม่บ้างมีอะไรก็คุยกันเพราะว่าคนในครอบครัวก็ต้องคุยกัน
อืม เรียกว่าแบบเราเราลดความเป็นแบบตัวเองลงด้วยไหมคะเรื่องความเรื่องความเรื่องความรักอะไรเงี้ยลดลดทิฐิลงหน่อยนึงจะได้ฟังคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ลดความเป็นตัวเอง อ๋อ ไม่นะคะคือไม่ได้มีปัญหาอะไรกับที่ที่คุณแม่เขาจะลดลงหรือว่าขวัญจะลดหรือว่าฝ่ายใดจะลดอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเป็นเป็นเป็นคนเดิมเพียงแต่ระยะเวลามันสามารถพิสูจน์และมันให้คำตอบได้โดยที่เราก็เป็นของเราคนดีเป็นแบบเนี้ยค่ะคุณแม่ก็เป็นคนดีของคุณแม่พี่ก๊อฟก็เป็นคนดีของขวัญ
เออ
เออ
<chuckles> ขวัญก็เป็นคนดีนะของคุณแม่ของพี่ก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้คือก๊อฟผ่านด่านคุณแม่เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะคือถ้าเกิดพี่พี่ก๊อฟไม่เปลี่ยนแปลงนะคะถ้าพี่ก๊อฟไม่เปลี่ยนไปนะ
เออ
นานไหมแม่แม่มีฝากเออ
แม่แม่แม่บอกเขาไหมว่า
ค่ะ
แม่พูดถึงอะไรพี่ก๊อฟบ้าง
แม่ มีฝากฝังไหมเออ
เวลาแบบ
อ๋อคุณแม่ก็แม่ไม่ได้พูดอะไรอะคุณแม่ก็บอกว่าแบบว่าขอให้เป็นคนดีแค่นั้นเองแม่แม่เขาก็คนไหนดีกับลูกดูแลลูกดีคุณแม่เขาก็ดีใจที่ให้เราอยู่ใกล้ๆคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาดีขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
คะ
เขาดีขึ้นเรื่อยๆไหม
พี่ก๊อฟอะคะพี่ก๊อฟคือเขาก็เสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วตั้งแต่แบบสวย <chuckles> เฮ้ยพี่ก๊อฟเขาเป็นคนดีแบบนี้ตั้งแต่แบบสิบปีที่แล้วอะค่ะ
เออ
ไม่ได้มีอะไรที่ที่เปลี่ยนแปลงไปเลยทั้งตัวพี่แล้วก็ตัวขวัญความสัมพันธ์มันถึงแบบ มันถึงพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
ขวัญ
เราดีขึ้น
เราเราเป็นคนกลางเรา
ยังยัง
เรื่อยๆเนาะ
สบายใจขึ้นไหม
ค่ะ
เราเป็นคนกลางเราสบายใจขึ้นไหมกับเรื่อง
เอาแป๊บ
เออมีความสุขขึ้นมากกว่าค่ะ
อะไรนะ
สบายใจแล้วก็เหมือนชีวิตมัน happy อะค่ะพี่คือคุณแม่เราก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเปลี่ยนแปลงใครอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ขวัญหรือว่าพี่กอล์ฟเราไม่มีใครเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่าเอ่อเวลาทุกอย่างเขาจะพิสูจน์และให้คำตอบทำให้เราสามคนรักและเข้าใจกัน
อืม ขวัญอย่างเรื่องไหนที่ทำให้คุณแม่แบบโป๊ะแบบเออเนี่ยให้เราฉันอนุญาตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
โป๊ะโป๊ะ
เออมันคงคงหลายๆอย่างรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบ
จริงๆคุณแม่ได้บอกว่าว่าให้ให้ก๊อฟพิสูจน์อะไรถึงเขาโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
ให้ก๊อฟพิสูจน์
แม่มีบอกไหมว่ายังไง
หรือว่าอะไรที่ชนะใจแม่เรา
เออ
เออ
อืมก็คงเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ว่าน้องก็ไม่ได้น้องไม่ก็น้อง <chuckles> น้องก็ไม่ได้ถามคุณแม่อะค่ะอืมแต่ว่าคุณแม่เขาเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเขาก็ย่อมแบบมองอะไรแบบขาดทะลุปรุโปร่งอะไรอย่างงี้มั้ง
อย่างนี้อย่างนี้ขวัญมีบอกไหมบอกไหมว่าแม่เราชอบแบบ
จริงๆก๊อฟสบายใจขึ้นไหมคะ
สบายใจ
ไหนแม่เรา
guideline guideline บอกกอล์ฟไว้เออ
เอ อ ชี้แนวทาง
จะได้เข้าถูก
อ๋อไม่ค่ะเออไม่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 ได้บอกอย่างนั้นเพราะว่ามันถ้าขวัญบอกอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าเราไปบังคับ
เออ
ในการที่เราเป็นพี่ก๊อฟอะไรหรือให้เขาเปลี่ยนเพียงแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคือคุณแม่รักเรามากอะไรเงี้ยคุณแม่ก็มีความกลัวต่างๆนานาเหมือนคุณแม่ทุกคนนะคะมีความแบบหวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยก็ <chuckles> อยากให้ลูกปลอดภัยไงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขวัญก็ทำได้อย่างหนึ่งก็คือให้กำลังใจพี่ก๊อฟให้พี่ก๊อฟเขาพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าโดยส่วนตัวขวัญเป็นคนที่อยู่ใกล้พี่ก๊อฟมากที่สุดเรามั่นใจว่าพี่ก๊อฟเป็นคนดีอะค่ะแล้วก็ย่อมจะผ่านคุณแม่ไปได้อยู่แล้ว
อืมเรียกว่าใช้ความดีชนะผ่านด่านคุณแม่ไป
ใช่ใช้ความดีใช้เวลา
อืม
อ่ะแต่งไหมแต่งไหมเออแต่งไหม
โอ้ย
เออขวัญรู้สึก
แต่งไหม
เออหลาย
ไงบ้าง
เออ
คนก็ลุ้นว่า
เดี๋ยวพอ
บางคนบอ
ความรัก
คน
กว่าจะแต่ง
คุณจะแต่ง
จะถามเรื่อง
แล้ว
ไหมคะ
แต่งงานอีกแล้ว
โอ้โหพี่
เออตอบเลยค่ะ
ตอบค่ะ
ตอนตอนนี้ทำงานก่อนนะรอให้พี่ก๊อฟมาขอก่อน
อ่ะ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 ถ้าขอล่ะถ้าขอล่ะ
แปลว่าแอบเกิดในความเหรอคะเปิดทาง
ไม่อย่าบิ้วสิ
ถ้าถามใจเราพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมพร้อมไหมแล้ว
ไม่คือตอนนี้คือขวัญ <chuckles>
ดูเขิน
ไม่ใช่คือน้องน้องกำลัง
ขวัญข้าไม่ใช่หมา
<chuckles>
อ่าต่อต่อขวัญก็ไม่กระตอบค่ะ
อ่ะต่อ
อ่ะเอาขวัญ
จริงค่ะ
ไม่คือขวัญกำลังแบบเอ่อทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ขวัญตั้งใจเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ดึงพี่ก๊อฟเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็ดึงคนรอบข้างรอบตัวขวัญหมดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่ผู้ใหญ่หลายๆท่านเพราะว่าเราตั้งใจทำธุรกิจอันนี้ออกมาให้ดีซึ่งก็ใกล้จะถึงวันที่พวกพี่ๆหรือทุกคนได้ได้มาเห็นสิ่งที่มันแบบ
นี่ลงไหนคะลูก
อืม
ที่เราลงแรงลงมือลงความตั้งใจทำทุกอย่างซึ่งแบบแบรนด์นี้ขวัญไม่ได้ทำมาแบบแค่ สามสี่ เดือนนะน้องร่วมทำมาเป็นปีกว่าๆอะค่ะ
อืม อืมแล้วถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆเขามาขอเราแต่งงานจริงเราพร้อมไหมคะ
<chuckles>
แหวนมาแล้วอย่างเงี้ยขวัญเราต้องยังไงคะ
โอ๊ย
อ่ะพี่แหวนมาว่ะ
ไม่ต้องแหวนมาหรอกคุกเข่าหนูก็ไปแล้ว <chuckles>
แล้วตอนแล้วตอนนี้คือ
แสดงแสดงว่าหนูก็พร้อมไม่เรื่อง
หนูพร้อมใช่ไหม
เกิดไหมคะ
แต่งงาน
เล่าสิ
ให้เขาเตรียมตัว
ถ้าถามนะอายุวันนี้
พร้อม พร้อมไหมพร้อมไหม
เอาไหว้ด้วยว่ะ
เอาเร็ว
เออ
เออทำ
เอาทีละอันนะน้องตั้งหลักไม่ทันจริง
อ่ะน้องพร้อมไหม
อ่ะจริงๆเราพร้อมไหมคะ
ๆคะ
พร้อมไหม
พร้อมกับการ
สำหรับเรื่องแต่งงาน
คะ
แต่งงานไหมคะ
นะวันนี้ขวัญมองว่าเออมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราไหมหรือว่ายังเป็นเรื่องที่
โอ้พี่คือ <laughs> คือทุกคนผู้หญิงทุกคนก็อยากแต่งงานนะคะ
แสดงว่าพร้อมแล้ว
เออ มองกล้องไม่ต้องมองพี่
ไม่แต่หนูไม่ได้ไปกดดันให้พี่เขามาขอหนูแต่งงานตอนนี้อะ
ไม่สมมติแบบ
พอแล้ว
ไม่เพราะเพราะก่อนหน้านี้
งานอีเวนต์เขาพุ่งมาแล้วขอเลยอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย
โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
เอาไหม
โอ้ย
ไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเออเราสองคนเรื่องคุยเรื่องแต่งงานกัน
วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะมีข่าวดี
แต่พอณวันนี้รักมันลงล็อกทุกอย่างแล้วเรื่องแต่งงานมันน่าไม่น่ายาก
คือจริงๆถ้าเกิดวันนั้นมาถึงเรา อืม ไม่มีคำตอบอะ no comment อะ
อ่ะแล้วถ้ามันมาถึงว่าภายในปีเนี้ยด้วยช่วงอายุตอนนี้เราพร้อมไหม
ปีนี้ปีดีอะไรอย่างงี้
พี่อย่ามาหลอกหนูสิแล้วถ้าเกิดปีนี้หนูไม่แต่งล่ะ
อ่ะ จริงๆมีการได้คุยกันไหมคะเรื่องแต่งงาน
คุยเอาไว้คุยกันตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วค่ะ
อันหนึ่ง
ไม่ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับ ไม่ใช่คือมันมันความมันความฝันของผู้หญิงอะค่ะหนูหนูเป็นเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมสักวันหนึ่งเราก็แบบ
อ่า เออ
อยากใส่ชุดแต่งงานอยากเดินลอดกระบี่กันตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ย
แต่พี่ก๊อฟไม่ใช่ตำรวจไง
ไม่เป็นไรเรา
แล้ว
รอดไปรอดมา
แล้ว
กระบี่กระบองก็ได้เรียนมา
ไม่ใช่
แล้วตอนแล้วตอนเราตอนนี้ล่ะคะได้คุยไหมคะเรื่องแต่งงาน
อันอันนี้ ไม่ลอดกระบี่ก็ได้
เปลี่ยนเป็นรักกันคน
ตอนนี้ก็ก็คุยบ้างเวลาเดินผ่านแบบพี่เนี่ยอยากได้ดอกไม้แบบนี้จน
อ่ะแสดงว่าเราก็เออชี้นำตลอดนี่แบบเออ
พูด พูดไปจนพี่เขาคงรำคาญแล้วอะค่ะว่าแบบเออรู้แล้วอะไรเงี้ยรู้ตั้งแต่เด็กแล้ว
เรียกว่าเหมือนมีการเริ่มวางแผนด้วยไหม
ไม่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 ได้เริ่มวางแผนแล้วค่ะเพียงแต่ว่าแบบแค่แค่บอกพี่เขาแนวบังคับเฉยๆว่าอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้
ไปดูชุดมาหรือยังคะขวัญ
อ๋อ
แรง
อยากได้สไตล์ลูกไม้แบบเนี้ยเออ
ไม่มีไม่มีตอนนี้ทำงานขวัญ
อ๋อ
แรงกว่าดูชุด
ขวัญเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยกับแบบ
แต่อายุอายุอะไรอย่างงี้เราก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะถามจริงถ้าเขามาขอเราเราพร้อมจะแต่งไหมด้วยช่วงอายุตอนนี้เลย
อะไรก็มีทุกอย่างแล้ว ไม่เชียร์มาเชียร์
เอาเอาเอา เอาเอาเอาความรู้สึกผู้หญิงยังขวัญว่าเออถ้าเขามาขอเราตอนนี้เราอยากแต่งไหม
พี่อยากไป
อืม
อยากไป
แล้ว
เขาไม่ได้ขอพี่ขอขวัญ
อยากไปไง
เอา
ค่ะ
เอาพยักหน้าอย่างเดียว
ก็พร้อมเนาะ
ไม่โอ้โห ไม่คือพี่เขา ฮะ ถ้าเรารักใครเราก็คงอยากแต่งงานกับคนนั้นแหละ
เออ
แสดงแสดงว่ารอเขามาขอเนาะ
ชอบงานไหนใช่
<laughs> ค่ะพี่
เออเหนื่อยค่ะขอได้ถามนิดนึงค่ะ
อ่ะ
เรื่องฉายานิดนึงหมายความว่ายังโฟกัสที่คุณแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีค่ะคือคือเราก็ต้องเราเราเรารู้สึกขอบคุณนะคะรู้สึกแบบถึงถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่รักคุณแม่ของขวัญเพราะว่าอย่างคุณแม่ใครเราก็รักเราก็คือแม่ใครใครก็รักอะค่ะอย่างคุณแม่ขวัญขวัญก็รักคุณแม่ขวัญถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องอะไรผ่านมา หลายๆอย่างแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่คอยให้พื้นที่ของแม่ขวัญแล้วก็ให้กำลังใจแบบ มีรอยยิ้มและมีความรักให้กับคุณแม่ขวัญเสมอค่ะ
ส่วนตัวเราเห็นฉายาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อะไรพูดรักสายบุญป่ะคะ
อ่า
ก็ก็มาจากครอบครัว เพราะว่าอย่างคุณม้าคุณคุณม้าของพี่กอล์ฟอะค่ะก็ชอบไหว้พระอยู่แล้ว อย่างคุณแม่ของขวัญก็ก็ไหว้พระอืมขวัญยังบอกกับพี่กอล์ฟเลยบอกว่าเราไหว้พระกันบ่อยมากเหมือนเราเป็นคนเล่นของอะไรนะ
เออ
เออพอไหว้พระกันบ่อยเพราะว่าสองครอบครัวมีความชอบเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็ไปกับม้าเดี๋ยวก็ไปกับแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคนที่บ้านหรือว่าพี่ก๊อฟเองเห็นแล้วเขาว่ายังไงบ้างกับเรื่องฉายา
ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ การทำบุญมันก็เหมือนกับเป็นการให้อะเราให้เขาเราก็มีความสุข